สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าสนามศุภชลาศัยแล้วนะคะ วันนี้เรามาชมเกมตำนานแดงเดือด นี่ก็คือบรรยากาศหน้างาน คนก็แบบเริ่มมากันเยอะแล้วนะ เดี๋ยววันนี้นะคะไหนๆก็เจอแบบอินฟลูเอนเซอร์หลายๆคนแล้ว เราจะมาถามเขาซิไม่ได้ถามเกี่ยวกับลิเวอร์พูลนะคะ เราจะมาถามเด็กผีเกี่ยวกับแมนยูกันนะคะ มาดูว่าเราจะถามว่าอะไร จะมาถามเด็กผีกันนะคะว่าเทนฮากจะออกกี่โมง
น่าจะใช่
ไม่ใช่เด็กผีไปถามมันทำไม
เทนฮากจะออกกี่โมงคะ
อะไรผมอะนะ
ใช่คุณเด็กผีนี่
อยู่ยาวๆ ผมรักเขา
โอเค
คุณจะรีบปลดไปไหนแล้ว
ใช่ไหมดีขนาดนี้หาได้ที่ไหนเนี่ยโอเค
เออ
อ่ะเด็กผีคน เทนฮากออกกี่โมงคะ
ก็มึงรีบเซ็นใบลาออกให้เร็วที่สุดเดี๋ยวนี้เลยจริงๆแล้วในช่วงนี้มึงควรจะลาออกเพราะมึงจะได้มีเวลาพักผ่อนหางานใหม่
เออ
สโมสรเองก็จะได้มีเวลาหาตัวแทนใหม่
เออ
เออขอร้องนะกูไปฟ้องสคบแล้วนะ
โอเค ไปเอาโหนกระแสไหม
เออไปออกหูแต่ฟ้องพี่หนุ่มนะพี่หนุ่มก็ไล่มึงมึงไม่รู้เหรอพี่หนุ่มก็ไล่มึง
เห็นไหมพี่หนุ่ม เอาไปใส่อารมณ์มากขอหนึ่งคำถามค่ะ เทนฮากออกกี่โมงคะ
แรงจัง หนูก็อยากรู้เหมือนกันออกกี่โมงเอ่ยเมื่อไหร่จะไป
พูดเหมือนกันหมดเลยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อะไรเทนฮากจะออกกี่โมง
ใช่ แรงมากนะ
อุ้ยทำไมเมื่อกี้ใบเฟิร์นก็บอกแรงมาก
แรงมาก ไม่รู้ ไม่รู้ ถ้ารู้ฉันก็เป็นหนึ่งในผู้บริหารสโมสรละอย่าง
เออ
ฉันไม่รู้
คิดว่าจะออกไหม
ออกแต่ออกกี่โมงไม่รู้แต่ออก คิดว่าออก
ออกกี่โมงไม่รู้
คิดว่าออก
เร็วๆนี้ไหม
ไม่น่าเร็วๆนี้
หุยอยู่ยาวเลยอ๋ออยู่จนจบสัญญาเลยอ๋อ
ทำไม รักมากก็ไปอยู่ด้วยเลยไหม
อ๋อไม่ เธอจะให้อยู่ปี 2028 ใช่ไหม
รักมาก
โคตร เราจะถามตะวันสุดหล่อนะคะว่าเทนฮากจะออกกี่โมงคะ
เทนฮากเหรอครับ ออกเลยตอนเนี้ยออกไปเลย
ออกเลย ไม่ต้องรอ
ไม่ต้องรอไม่ต้องเซ็นใบลาออกคือแบบว่าเดี๋ยวสโมสรเนี่ยยกเลิกสัญญาให้เลย
จริงเหรอ อุ้ย
ไม่ต้องแบบมานั่งเซ็น
ไม่ต้องมีค่าฉีกสัญญา
ไม่ต้องมีถ้ามีก็จ่ายให้ด้วยให้สโมสรจ่ายให้อีกเดี๋ยวพวกเราแบบสมทบทุน
โอ้ พร้ อมเปย์มาก
บริจาคแบบว่าทำ CSR ให้เลยแบบว่าเหมือนบริจาค้ให้เทนฮากออกอะไรอย่างเงี้ยครับคือไม่ต้องมีแถลงข่าวไม่ต้องมีมาเซ็นสัญญาไม่ต้องมาเก็บของที่สโมสรเดี๋ยวส่งคืนไปให้
โอ โอเค โอ้
แบบนั้นเลย
แต่ละคนขอบคุณมากเลยค่ะเทนฮากออกกี่โมง
อะ น่าจะพรุ่งนี้เช้าเขากินข้าวเสร็จแล้วออกจากบ้านไปพารากอนไปเดินห้าง
ไปไหน อ๋อไม่ได้ออกจากสโมสร
ไม่ได้ออกจากสโมสรออกไปเที่ยวออกไปเที่ยวออกไปเที่ยว
อ๋อ โอเค แล้วไม่คิดว่าเขาจะออกเหรอ
อะไรนะ
ไม่คิดว่าเขาจะออกเหรอ
ก็ดูนิดนึงดูนิดนึงเราเมื่อไหร่จะออกจากจ่าฝูงอ่ะ
อุ้ย น่าจะนานนะคะน่าจะปิดฤดูกาลเลยอะค่ะ
อ๋อเชื่อมั่นแล้วว่าไม่หล่นแน่นอนจ่าฝูงตลอดกาลจ่าฝูง
แน่นอนต้องมั่นหน้ามั่นโหนกไว้ก่อน
ระวังภัยความมั่นนะ
แล้วที่เจอเชลแมนซิตี้อาร์เซนอลคือตอนนี้เนี่ยในคลิปนี้เลยยืนยันว่าลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์ลีก
มัดรวมกันมาเลย
มัดรวมกันมาเลย
ไม่ต้องรอถึง2028
เออ
ไอ้อ้อย ใส่กี่แอปเนี่ยฮะ
แอปเดียว App Store คำถามว่าเทนฮากจะออกกี่โมงจ๊ะ
ตอนนี้เทนฮากออกกี่โมงไม่รู้นะ พี่จะได้เข้ากี่โมงเนี่ยบัตรกูยังไม่มีเลยทีเนี้ย
เดี๋ยว เทนฮากจะออกไหมคะ ออกไหม
แพ้นัดเดียวออกแน่
โอเค
ถ้าเทนฮากไม่ออกเดี๋ยวกูออกเอง
โอ๊ย ออกไปไหนอะออกไปเชียร์
แอปอะไรแต่น่าจะเป็นปลาลักเล่อยู่แล้ว
เทนฮากจะออกกี่โมงคะ
เลยเที่ยงคืนนี้ก็ยังอยู่ค่ะ24 ชั่วโมงก็ยังอยู่ค่ะ เพราะว่า
48
48 ชั่วโมงในตำนานก็ ไม่แน่ไม่แน่
เอ้
เอ้ยเพน
ย รอนัดหน้า รอนัดหน้า
ตอนนี้เป็นช่วงต่อลมหายใจอยู่
ความหวังของเด็กผียังมีอยู่
เราว่ากันไปทีละนัดทีละนัด
อุ้ยเหมือนลุ้นแชมป์เลยอะพูดเหมือนตอนแบบว่าทีมลุ้นแชมป์อะไรอย่างเงี้ยว่ากันไปทีละนัดทีละนัด
อินฟูลิเวอร์พูลเขามานั่งถ่ายคอนเทนต์อะไรนี้เขาก็สนุกสนานเนาะ
ไม่คือเราก็อยากเราเป็นห่วงเพื่อนรักเราก็อยากรู้ความเป็นมาเป็นไป
ดูเขามีความสุข มีความสุข
ออกว่าหลงว่าไหล
อยู่แถวนี้แล้วรู้สึกอากาศเย็นแปลกๆ
จำได้เว้ย